เรามาเมืองลอนดอน ตามเนื้อเรื่องของ
Hello? Are you here for a new request?
João นะครับ ผมเรียกผิดมาตั้งนานเรียกเป็นชูโจเอ João ภาษาโปรตุเกสนะครับ ต่อไปผมจะเรียกตัวเอกกัปตัน João นะครับ มี quest อะไรเหรอ quest เฉพาะของล็อกโก้เราต้องมารับ quest ตรงนี้นะครับ First Love <laughs> รักแรกเลย น่าสนใจมากๆ อ่ะ รับ quest ได้แล้ว เป็น quest เฉพาะของเนื้อเรื่อง João นะครับ คุณมาจากโปรตุเกสเหรอ ใช่ ดีเยี่ยม นั้นจะรู้เกี่ยวกับผู้ชายโปรตุเกสหรือเปล่า ชื่อเขาคือ João ฟานโก คุณก็กำลังตามหาฉันเนี่ยเนี่ย <laughs> ชื่อพระเอก <laughs> มีธุระอะไรเกี่ยวกับฉันเหรอ อ้าว นี่กัปตัน João เหรอ แอปเปิล João เราได้รับ quest พิเศษสำหรับคุณ เฉพาะเลย special quest <laughs> ไม่ใช่ quest ธรรมดานี่ special เลยนะ อ่า quest มาจากราชินีแอนนีโบลิน โอ้โห มาจากราชินีเลยนะเนี่ย อ่ะคุณว่าทางราชวงศ์มี quest เฉพาะเจาะจงให้ฉันเหรอ เรื่องของคุณกับฟอนโก้คอมพานีเนี่ย เริ่มตั้งแต่การผจญภัย แล้วก็แพร่หลายไปยังผู้คน แม้กระทั่งมาถึงราชวัง อืม ฮ่าฮ่านั่นพิสูจน์ว่าฟอนโก้ชื่อเสียงของเขาเป็นความจริง เราต้องการเรือลำใหญ่ที่จะออกสู่ทะเล ความสัมพันธ์กับครอบครัวฟอนโก้เป็นไปกับพ่อของฉัน เอ่อ ยังกัปตันหนุ่มเออ พูดถึงเกี่ยวกับเวลานั้น ชื่อเสียง แล้วก็ความเป็นตำนานของเขาหรือพ่อของโจโจเอครับ อย่างไรก็ดี ควีนแอนนี ต้องการ quest สำหรับคุณ ไปที่ พื้นที่ หิมะ สโนฟิล สำหรับ ราชินีนะ ซึ่งไปทางเมืองเบอร์เจน ไม่ไกลจากที่นี่หรอก เป็นการส่ง ของพิเศษ หลวงพ่อว่าไง ที่หายากหรือเปล่าล่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเราจะสามารถ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันก็ ส่งโน้ตไปให้ตลาดเมืองเบอร์เจนแล้วนะ กัปตัน นี่เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยม ที่จะ พัฒนาความสามารถในการเดินเรือและค้าขายนะ คิดอย่างนั้นเหมือนกันแล้วตกลงรับ quest เอาละแล้วก็ไปเดินทาง ไปที่เมืองเบอร์เจนนะครับ อยู่ ไม่ไกลจากลอนดอน มาถึงเมืองเบอร์เจนแล้วไปตลาดกันนะครับ สวัสดี กำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ ผมกำลังมองหา แหวนออกเป็นแหวนสโนฟิล มีอยู่ไหมที่นี่ อ๋อ คุณเป็นคนที่ จะนำส่งแหวนตัวนี้ใช่ไหม มันเป็นแหวนที่หายากนะ แล้วก็ไม่ได้มีเก็บไว้มากด้วย ก็ขายหมดเร็วด้วยละ โอ้ นั่นหมายความว่า ไม่สามารถ ขายได้ตอนนี้ใช่ไหม ฉันได้ ได้รับ ว่ามี quest แล้ว ก็เลยเก็บไว้อันนึงแต่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีปัญหาเหรอ ไม่มีราคาติดเอาไว้ที่แหวน ซึ่งมันก็หายากนะ แน่ใจว่าหลายๆคนคงจะจ่ายในราคาที่แพง โอ้ ว่าไงเนี่ย แต่ฉันก็คงคอยคุณ ที่จะมาอยู่ เป็นลูกค้ากัปตัน คุณจะจินตนาการได้ไหมว่าฉันจะต้องสูญเสียอะไรบ้าง <laughs> ก็พยายามพยายามจะบอกว่า ของนี่มันราคามากๆเลยนะ ต้องคอยเฉพาะให้พระเอกเรามาซื้อคนเดียวเนี่ย คุณจะได้รับส่วนที่สูญเสียไป เออ นี่ก็โมโหแล้ว <laughs> กัปตันหนุนเออหมายความว่ายังไงเนี่ย ผมแน่ใจว่าตอนนี้เรากำลังถูกบัฟถูกกูกันโชคตอนนี้แล้วเนี่ย <laughs> กันโชคทรัพย์แล้ว ไม่ใช่อย่างนั้น คุณลูกค้า ที่จะจ่ายมากกว่านี้สำหรับของชิ้นเนี้ยเอ่อสิ่งที่คุณต้องการแท้จริงคืออะไรล่ะ ฉันต้องการให้คุณไปซื้อคริสตัลจากสถานที่นี้แล้วก็ขาย ใกล้ๆกับเมืองท่านี้ล่ะ เท่านี้ก็เพียงพอไหมอ๋อ แสดงว่าคุณก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาตบทรัพย์กับเรานะ <laughs> ถ้าคุณสามารถค้าขายคริสตัลสำหรับพอร์ตนี้ได้ มันก็เป็นการโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราด้วย อืม โอเค ถูกต้องละ แล้วเราก็ซื้อคริสตัลบางส่วนจากที่นี่แล้วก็ไปขายที่อื่นนะ ให้หากำไรให้ก่อน <laughs> ดู quest นะครับ ครับ ผมก็เอาของสินค้าคริสตัลมาขายในเมืองแถวๆอัมสเตอร์ดัมนะครับ พอเราขายได้ครบมูลค่า ห้าพัน ก็หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเราแน่ใจว่าเจ้าของตลาดต้องพึงพอใจแน่เลย เรากลับไปที่เมืองเบอร์เจน เพื่อจะได้เอาแหวนมานะ อืม นั่นเป็นเรื่องสำคัญสำหรับแหวนนะ ทำไมมันยากที่จะต้องทำอย่างนั้นด้วย <laughs> เราก็ต้องค้นพบว่ามันสวยงามแค่ไหน แหวนสวยงามแค่ไหน ถึงจะได้เอามาเป็นของพวกเราได้ อืม เราก็มาถึงเมืองเบอร์เจน ทำกำไรขายสินค้าได้ก็ไปที่ตลาด ไปบอกเขานะครับ โอ้โห ตกใจเลย เรียบร้อยแล้ว ขายคริสตัลหมดแล้ว โอ้โห ฉันก็ไม่เข้าใจผิด เป็นลูกค้าคนสำคัญเลยที่มาซื้อสิ่งของนี้ เออ <laughs> คุณก็ลองรู้ว่า quest ที่เราต้องได้นะ โอ้โห ฉันเข้าใจความสามารถของคุณแล้ว กัปตัน นี่คือรางวัล ฉันให้แหวนให้อ่ะ แล้วก็พามันกลับไปอย่างปลอดภัยให้ลูกค้านะ เราเราได้แหวนมาแล้ว โอ้ โอ้ นี่มันช่างเป็นแหวนที่สวยงามนะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหลายคนอยากต้องการมัน โอ้ เปล่งประกายกว่าที่ฉันจินตนาการซะอีกนะ เมื่อก่อนฉันก็มีบางคนที่อยากจะมอบแหวนอย่างนี้ให้น่ะ ก็ไหลลองเล่าเรื่องมาหน่อยสิ คุณล็อกโก้
Welcome to the market.
<laughs> โอเค แล้วก็ไปทำภารกิจต่อนะ กลับไปมุ่งไปที่ท่าเรือก่อน กัปตันทำไมเราไม่หยุดแวะท่าเรือรอบๆก่อน เพื่อหาสินค้าใหม่ๆ ในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้ว มีหลายเมืองเลยที่ขายแก๊สบีดซึ่งเป็นสินค้าพิเศษแถวๆนี้นะ อ๋อ แก๊สบีดของที่มีชื่อเสียงของเนเธอร์แลนด์เลยนะ เออฉันก็เห็นด้วยล่ะ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีด้วย ที่เราจะได้สินค้าใหม่แถวๆนี้ แล้วเราไปซื้อกัน ครับ แล้วก็ไปซื้อแก๊สบีด แถวแถวเมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับ ได้มาครบแล้ว ก็ดำเนิน quest ต่อนะครับ ได้พอแล้ว โดมิงโก คุณเริ่มจะเป็นกัปตันที่แท้จริงแล้วนะ แต่ยังขาดไปอย่างนึง อะไรเนี่ย ไอ้ เจ้าเนี่ย ทำให้ฉันประสาทเสียแล้วเนี่ย มีอะไรเหรอ เอ้า ฉันเพิ่งขอบคุณ ในความร่วมมือแต่มีอะไรที่ขาดไปเหรอ มันก็คือ ของเหลว เครื่องดื่ม ที่น่าสนใจไง ฮ่าฮ่า เขามักชอบจะ ทำเป็นสนุก มันเรื่องอะไร คุณก็สามารถ ให้ลูกเรือของคุณ มีปาร์ตี้ เออ แล้วก็มี ความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกเรือ ซึ่งเพิ่ม ความไว้วางใจให้กับกัปตันนะ อืม นั่นควรจะให้ เครื่องดื่ม ที่ขายในเจนิงเจอร์ ทำไมเราไม่ไปปาร์ตี้ที่นั่นกัน ทุกคนก็เดินทางมาตั้งไกลอะนะ อ่ะ งั้นก็ let's go ไปกัน ที่เมืองเจนิงเจอร์ กิน <laughs> กินก็เป็นเครื่องดื่ม ยอดนิยมอย่างหนึ่งนะ มาถึงเมืองเจนิงเจอร์แล้ว ไปที่โรงแรมกันนะครับ อ่า โดมิงโกไง โอ้ วันนี้เป็นวันที่สนุกนะ เออ เขาก็ ร่าเริงเต็มที่เลย <laughs> ในขณะนั้นก็มีใครบางคนปรากฏขึ้น
Oh.
โอ้ ใครวะเนี่ย ล็อกโก้ ใครเนี่ย แคนโน เฮนสเลอร์ โห ถือเลื่อยด้วย What คือ คือแคนนู ใครเนี่ย แฟนเก่า <laughs> ตกใจเลย ไม่ได้เจอตั้งนานนะ ดูสิ คุณ ขึ้นตั้งเยอะเลยนะเนี่ย ดู แอกกี้ <laughs> ก็ว่าอายุตั้งสามสิบห้าแล้วนี่นะ ตั้งแต่เราพบกันครั้งนู้น อยากจะเชื่อเลย จะมาพบคุณที่นี่ มีตั้งหลายอย่างที่เกิดขึ้นตั้งนานมาแล้วนะ ทั้งสองก็คุยกันถึงเรื่องในอดีตนะครับ โอ้ ลืมซะสนิทเลยที่จะแนะนำ กัปตัน นี่คือ คินูเฮสเตอร์ หล่อนเป็นช่างทำไม้ของเนเธอร์แลนด์ ฉันพบหล่อนที่โปรตุเกสสมัยที่ยังหนุ่มอยู่ ยินดีได้รู้จัก ผมชื่อ João ฟอนโก โอ้ สายเลือดของกะลาสีขุนนางตระกูลฟอนโก ฉันเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะ คุณก็ล่องเรือ เหมือนกับบางคน เช่นเขาใช่ไหม ฉันก็เห็นคุณเก่งเหมือนกับฟอนโก้หรือเปล่า <laughs> It's not really <laughs> มันไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย ฉันไม่เคยเห็นล็อกโก้ ยิ้มอย่างนี้มาก่อนเลยนะเออ กัปตันหนุ่ม อ๋อ ฉันหมายความว่าท่านกัปตัน เราเพิ่งจะเริ่มต้นสร้าง ความสัมพันธ์ <laughs> ไปหลังจากไม่เล่าเรื่องมีเรื่องของควีนแอนนี่เบอร์รี่ มี quest ตอนนี้อะนะ <laughs> quest จากควีนแอนนี่เหรอ ล็อกโก้ คุณ ฉันคิดว่าควรจะเก็บเป็นความลับของพวกเรานะ เก็บรายละเอียดไว้เป็นของเรา โอ้ จะมีความสุขที่ได้เห็นเธออีกครั้งหนึ่ง ทำหน้าเศร้าเลย ฉันก็เลยบอกเรื่อง <laughs> ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น <laughs> ล็อกโก้ก็เป็นเรื่องยากนะที่คุณจะทำหน้าตาอย่างเงี้ย <laughs> ทำหน้าเศร้า นี่เป็นเพราะว่าคุณกำลังมีความรักครั้งแรก <laughs> อะไรนะ ฉันล้อเล่นน่ะ จริงจังทำไม <laughs> เออ อย่าทำอย่างนี้อีกนะ <laughs> ล้อเล่น นั่นแหละ เราต้องมีเงินที่มี มีเงินเพียงพอสำหรับทุกๆคนนะ ฉันเป็นคนรักครั้งแรกเหรอ อย่างไรก็ตาม โชคชะตาก็ พาให้เราวิ่งมาเจอกันนะ อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณจะเป็นอิสระทำไม จะ ถ้าคุณ อยากเป็น ที่ไหน เราทำไมไม่ไปตกปลาด้วยกันล่ะ คุณก็เป็นคนหนึ่งที่ อะไรด็อกเมีย พาฉันออกไปในทะเล แล้วก็สอนวิธีตกปลา เออ ดีดีดี กัปตันว่ายังไง quest ไม่ได้เร่งด่วนอะไรมากมาย เราคงจะพักอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่งนะ ฉันมีเรือของฉัน ที่ท่าเรือ สำหรับการซ่อมแซม มุ่งหน้าไปยังเรือของคุณนะล็อกโก้
Hello. Welcome to our tavern.
ไปที่ท่าเรือเมืองเจอร์นิเจอร์ อ้าวไปกันได้แล้ว ทุกอย่างเรียบร้อย ทุกอย่างไปด้วยดีนะ กัปตัน เสียงเหมือนกับว่าคุณต้องการอยู่ข้างหลัง <laughs> ทำไม คุณทั้งสองคน ต้องสนใจเรื่องนี้ด้วยล่ะ แต่ว่าฉัน มีคนมากมายน่าจะสนุกกว่านะ เรา จะตกปลา ได้มากขึ้น มีคนมากก็ตกปลาได้มากขึ้น <laughs> เออถูกต้องเลย เราไปด้วยกันนะเออ ถ้าคุณต้องการอย่างนั้น แล้วก็ไปกัน แล้วก็ไปตกปลา กัน จะจับปลาตัวใหญ่กัน
Oh, you setting sail?
เออเดี๋ยวดู quest นะครับ อ่าไปตกปลาให้สำเร็จหนึ่งครั้งครับ พอเราออกจากท่าเรือมา โดมิงโก้ก็ถามกัปตันว่าคุณมีอุปกรณ์ตกปลาเปล่า ถ้าไม่มีก็ต้องไปซื้อที่ร้านไอเทมนะ เรามีอุปกรณ์ตกปลาอยู่แล้วครับ อ่า ก็ เดี๋ยวทำการตกปลาเลย โอเค จับได้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับ เอ๊ เรามาที่นี่ สำหรับของ อ่า มาเจอโจรสลัด เกิดอะไรขึ้นน่ะ ใครน่ะ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ ฉันมาที่นี่เพื่อ จัด อ๋อ คีนูด้วย มีความสัมพันธ์กับคีนูเหรอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโอ้โมโหแล้ว <laughs> เออ ฉันขอโทษด้วยล็อกโก้ อ๋อ เป็นจะเป็นคนหนึ่งที่จะต้องการแหวน อ๋อ เข้ากับผู้ร้าย อะไรทำไมพูดแบบนี้
How dare you?
โดน หลอกออกมาเพื่อให้โจรสลัดจัดการนี่ เออ เรา ต้องเริ่มยังไงเนี่ย ฉันพอรู้เรื่องเกี่ยวกับควีนแอนนี่นะ หรือต้องการ แหวน โซโนฟิลเนี่ย แต่ว่าไม่รู้ว่า คุณก็คือ กลุ่มหนึ่งที่จะ มาเอา quest นี้ อืม ยังโชคไม่ดีซะเหลือเกินที่จะจบแบบนี้ ที่แทนที่จะมีความสุขกัน <laughs> เออ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก อืม ฝ่าสู้เลย ไม่ต้องรัน กัปตันเรา เพิ่งออกมาจากการตกปลา ไม่สามารถเข้าสู่การต่อสู้ได้ โอ้ เราต้องเลือกอีกอย่างหนึ่ง เขาพูดถูก ถ้าเราเริ่มต่อสู้เดี๋ยวนี้เราจะสูญเสียมากกว่า แหวนนั่น อ๋อ โจรสลัดแล้วก็คีนู หายไปหลังจากเอาแหวนไปแล้ว อืม เราต้องกลับไปที่ท่าเรือครับ เรามาถึงเมืองเจนิงเจอร์ ไปที่ท่าเรือนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยกัปตัน ที่ทำให้ แผนของเรา ผิดพลาด มันไม่เป็นไรหรอก เรา ไม่ได้ มีปัญหา เกี่ยวกับแหวนตราบเท่าที่เรา ได้เตรียมเตรียมตัดเตรียมการ ก่อนที่จะจัดการพวกเขาอืม พวกเขาน่าจะไปขายแหวน ทันทีที่เราได้ทำเงินนะ นั่นคือความจริง การขโมยของ ก็ต้อง ไปหนทางไปสู่ ตารางได้นะ ที่เมืองอัมสเตอร์ดัม ที่อยู่ใกล้ๆน่าจะเป็นเมืองใหญ่จะเป็นสถานที่ดีที่สุดที่จะได้ขายของที่ขโมย น่าจะเป็นความคิดที่ดีที่เราจะต้องไปที่เมืองอัมสเตอร์ดัม เรามุ่งหน้าไปที่นั่น มาถึงอัมสเตอร์ดัมแล้วไปที่ท่าเรือนะครับ โอ้ คุณตามฉันมาตั้งไกลขนาดนี้ใช่เหรอ มันก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะ ถ้าคิดจะมา จัดการพวกเราอย่างเงี้ย จบชีวิตของเจ้าซะที่นี่ พวกเรามาเอาของที่ขโมยจากพวกเราไป อ่า มาสู้กัน อ่า เจอดาบคู่ปิดชีพซะหน่อย ทีเดียว กระบวนท่าเดียว full power เลย เต็มพลัง เรียบร้อย โอ้ย ทำไมเศร้าอย่างนี้ <laughs> ไม่มีทางเลือกนอกจากวิ่งหนีแล้ว ผู้สลัดทั้งหมดก็วิ่งหนีไปปล่อยให้คิโนอยู่ด้านหลัง <laughs> เอา ติงตองพวกนั้นเนี่ยปล่อย สถานที่แรกของฉัน <laughs> คิโน เอาแหวนมาเดี๋ยวนี้ ฉันก็จะทำอย่างนั้นแหละ แต่โจรสลัด ไม่ได้ เป็นสไตล์ของฉันหรอกนะ ฉันขอโทษด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นล็อกโก้ กันนึกว่าจะสานความสัมพันธ์ได้อย่างมีความสุข ใครจะรู้ว่าที่เราพบกันอีกครั้งเนี่ย แต่ว่า อยู่อย่างปลอดภัยจนกระทั่งล็อกโก้อืม เอา เหมือนกับว่าคินูหายไปขนาดที่ อะไรนะ เกิดเรื่องเหรอ ลองดูสิ อ่า ได้แหวนแล้ว ดี ล็อกโก้ ควรจะเก็บความรักครั้งแรก ที่เริ่ม ในความทรงจำนะ คุณ เองก็พูดมากไปแต่ว่า ก็ถูกถูกนะ รักครั้งแรก ควรจะเก็บไว้แค่ในความทรงจำ เราใช้เวลามากไปแล้วนะ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นเราต้องส่งแหวนแล้วตอนนี้แหละ มาถึงเมืองลอนดอนเราไปที่ยูเนียนนะครับ นำแหวนกลับมาแล้ว เท่าที่ฉัน เชื่อมั่นในตัวคุณ ฉันแน่ใจว่าจะส่งของนี้ให้แก่ควีนได้ ราชินีได้ องค์ท่านคงจะ ถามฉัน ที่จะมอบความพึงพอใจให้ อย่างนั้น กลับมาอีกครั้ง เมื่อเรามีงานจะให้คุณทำนะ โอเค เคลียร์ quest แล้วครับ